สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ 3 โมงกว่าๆนะครับ โอ้ นี่คือสนามจอดรถครับ สนามจอดรถ โอ้ วันนี้เราซ้อมตั้งแต่ 6 โมง 1 ทุ่มครับ วันนี้ซ้อมใหญ่นะครับ หาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอชม รอชม โอ้ แดด แดด รอชม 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 โอ้ เย็นสบายนะแถวนี้เนาะ สวัสดีครับ เป็นตาเย็นสบายดี ฮะ บ่มีดอกมื้อนี้เนาะ มีฝนบ่มื้อนี้ ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่พี่น้อง อากาศ ขนาดบ่ทันมีหมอลำนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฟ้าแจ้งจ่างป่าง โอ้ บรรยากาศ สวัสดีครับผม
เจ้าภาพเด้อ
ฮะ
เจ้าภาพอุบล
<laughs> เจ้าภาพอุบล
พอดีเคยเห็นแต่ในคลิป พอดีไปได้เที่ยวบ้านเพิ่นละบัด
แม่น
ครับผม
โอ้ บรรยากาศ สวัสดีจ้า โอ้ พี่น้องครับ บรรยากาศ ตกบ่มื้อนี้ บ่ตกดอกเนาะ ครับพี่น้อง รอเบิ่งบรรยากาศ โอ้ สุดยอดมากครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ นี่ขายน้ำมะพร้าวครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ไปไหนอ่ะ ฮะ กินที่ไหน กินก๋วยเตี๋ยวไหม
เขียวหวานรออยู่
กินกับอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน จะมาแล้วจะเรียก
หิวอยู่ แต่จะกินก๋วยเตี๋ยวเอา ขี้เกียจเข้าไป บรรยากาศครับ อุ้ยเด็กแว่นบ่นี่
นะ
เด็กแว่นบ่
ไปแล้วมั้งเนี่ย
ไปไส
อยู่แล้วนะฮัน
เฮ็ดหยัง
มาขึ้นรถมาขึ้นรถ
บ่เขาเฮ็ดหยัง
เออสิพาไป
บ่ โอ้ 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 เลาะชมบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง แม่กองเอเล่อยู่นี่บัดนี้
โอ้กองเอเล่ผมว่าขยะดิ
โอ้
เดี๋ยวกองเอเล่ครับผมว่าขยะ
พุ่นแม่เขาเฮ็ดหยังอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ระวังมดเด้อพ่อ มีข่อยมดอยู่
ไปไหนอ่ะ อ๋อ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เอารถตู้พามาจอดแล้วสวยมากได้ทำเล
อ๋อ เห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆ
เขาบอกให้หนูจอดตรงนี้อยู่ดีๆเขาก็บอกรถหยุดจึ๊บเลย
เหรอ
ดับเองเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตกหลุมเหรอ
ไม่รถดับเองเลย เอา
จะไปไหนนี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวไหมจะให้มันเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
อ๋อ
ตอนนี้ซื้อเลขมาถูกเนาะรถบอสเยอะป้ายแดงทั้งนั้นเลยไม่รู้จะซื้อคันไหนดี
ทำไม โอ้
ซื้อไม่ได้
รถหกล้อนะ5 คันซื้อไปเถอะ
พอดีถูกมามันจะคุ้มไหมล่ะ
ไม่รู้รู้แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยว
คือคนดังคนดังผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่
คนดังเหรอ
เขาเป็นดาราด้วยนะ
เป็นอาเซียเลยเหรอ
นางไปโคตรแบบไปถามพ่อเจ้าไปบอกกับผู้ใดไว้เป็นว่าเป็นบอกกับเจ้าเรียบร้อย
โอ้ ปาดก๋วยเตี๋ยว
ไปกินเหล้าเมาคือเศร้าแล้วสิหูฝ่าย
เอาหมี่ขาวพิเศษเนื้อเปื่อย
เราเลยไปเว่า
หมี่ขาวพิเศษ
แปลงรักแปลงก็ไม่ได้รับปากใครแบบเขาจะพูดว่าคนบริวารไผได้ล่ะไม่ใช่เขาถามไปเลยว่าลูกสาวสิมาจัดการ แต่ความหมายเนี่ยคือมันทางโซนเนี่ย เขารับไว้
ใช่
ห้ามังนั่ง
เขาไว้
เอานั่งไหนล่ะ
เนี่ยเขารับเนี่ย2,000
นี่เด้นี่เด้
2,000แล้วเขาโอนมาจำมาแล้วไง
โอ้ย กินอะไรกัน
ก๋วยเตี๋ยวครับ
โตเกียวครับทำอะไรปีนี้ข้าวตูมเหรอ
เต้นครับ
เอาเขาหยุดซ้อมแล้วเหรอ
เขาก็ต้องอยากไปอยู่
โอ้วงนี้เหรออ๋อลืมไป
เออ คิดจังไงก็ได้เพราะว่ากับมันใส่ด้วยกัน
คนละค่ายนะ
โอ้ยหมด โอ้ยหมด ลืมเสียง ลืม
สิ้นเดือนบ่31บ่
อิหยัง
เขาอยู่ได้
เขาเออ เข้าออกเขา31
เจ้าให้เด็ก
รีบกินค่ะ เขาก็โทรหาอยู่ว่าอยู่ไหน เขาก็คิดว่าอยู่บนบ้านกัน
ใคร
นี่ ผมไม่ได้ทำงานแบบพวกคุณนะผม
เออ
เปล่า
บ่เดี๋ยวสิใหญ่ตามความเหมาะสม ไอ้ใหญ่มาเบิดละรถของน้ำ
เอารถของน้ำใหญ่มาทางนี้เดี๋ยวบอสแต่มันบ่มีทางเขาเออ
หรืออาจจะให้อยู่
เมโซนข้างหน้าโซน
บ่รถห้องน้ำอาจจะให้อยู่หลังร้านค้าก็ได้
โอ้ยโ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 ย
โทรร้าน
ที่จริงไม่น่ามีหรอก
นั่นน่ะแป้ง
นั่งเก็บ
เธอไม่นั่งเหรอ
นั่นมองรถแป้งจอดน่ะคือให้นาร้านค้าอยู่
เดี๋ยวนี้เขารักกันเขา
เอาจริงเหรอเบนซ์
เพื่อนสาวแล้วนี่แต่งกันเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ผูกข้อมือ
เพื่อนยังไม่อีกจังไงก็ได้
อุ้ยไม่เคยมา
อย่าเอามาไกลทีไร
นี่เด็กวัดเหมือนกัน
เพื่อให้เพิ่นเอารถ
จริงเหรอ
ลูกชิ้นที่หลังเขาถ้าคนที่เรียนโรงเรียนวัดมาเขาจะรู้เขาจะกินลูกชิ้นที่หลัง แต่ถ้าว่า
เราเคยทำใช่ไหม
โรงเรียนเอกชน
เราทำประจำใช่ไหม
ใช่ ถ้าเอกชนน่ะเขาจะเห็นไหมสโลแกนเดียวกัน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันดึกๆ เราก็หายตัวแล้ว
ไปไหนล่ะครับพ่อ
<laughs> อย่าไปเจอกันนะ
อุ้ย
อุ้ยนี่เบียด
ไม่หนูมีแล้วหนูเจ๋งเป้งไม่ให้ไปไหนเลยเจ๋งเป้งบอกว่าเจ๋งเป้งบอกว่า
ให้ดูแลใส่รองเท้าให้
ใช่ต้องไปดูแลเจ๋งเป้ง แฟนนะเนาะ
โอ้เนาะก็ต้องเข้าใจเนาะ
ก็ดูสิเนาะ
ภาพนี้รู้สึกจะขายบ่อยเนาะ
<laughs> ถ่ายแล้วไงมาอยู่ด้วยกันเพิ่งถ่ายภาพแรก
เหรอ
ก็รักกันก็แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรไม่มีใครรู้
ระวังหายอีกนั่นนี่
โอ้ยตายแล้วเปลี่ยนกันเก็บ
เอากินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะยังไม่ได้กินเลยนะนี่
หนูกินแล้วค่ะ
กินอะไรอีก
เขาทำเพียบเลยเดี๋ยวว่า
ความว่าคืออยากสดร้อน
นี่ไงไฟ
ไฟมันไม่ได้สดไฟมันมีน้ำอ่ะพอกันคลิปหนาพี่น้องตีกันก่อนโอ้
อันนี้คืออะไรแม่
มีข่าวพิเศษ
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
พอกัน
ของไผ่นี่ของที่
ของมาเดียวไว้นี่ก่อน
โอ้มาเดียวแล้วกิน
เอาไปจับแต่ต้องโดนยกเลิกขายของ